สวัสดีเพื่อนๆนะผมที่กำลังจะยิงในส่วนของตัว ad โฆษณาบน Facebook นะครับเป็นแบบพื้นฐานหรือว่าปูพื้นแบบ basic นั่นเองครับจะไม่ใช่ advance นั่นเองครับผมก็ดูกันแบบง่ายๆเลยนะครับในส่วนของ EP ที่2นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ศึกษาในส่วนของตัวองค์ประกอบทั้ง 3 ส่วนนะครับจาก EP ที่ 1 เรียบร้อยนะครับ1คือคอนเทนต์นั่นเองครับ2คือในส่วนของกลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้อง create ขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับในส่วนขององค์ประกอบที่3นะครับคือแคมเปญหรือว่าชุดโฆษณานั่นเองที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาต่อไปนะครับในส่วนของ EP นี้จะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับเป็นแบบ basic เลยเพื่อนๆตัวนี้คือกลุ่มเป้าหมายนะครับเราจะต้อง create นะครับ create อย่างไรล่ะในส่วนของหน้านี้นะกลุ่มเป้าหมายนะครับให้เพื่อนนะครับไปคลิกที่มุมด้านซ้ายบนนะครับคำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายนั่นเองเพื่อนๆกดคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้นั่นเองครับผมขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายว่ามันคือสินค้าตัวไหนเพื่อนๆสมมุติเราจะยิงนะครับผมในส่วนของตัวเกี่ยวกับรถยนต์นะเพื่อนๆเราก็พิมพ์ไปเลยว่ารถยนต์นะครับผมง่ายๆเลยนะครับพิมพ์ไปเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวประเทศนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไว้แบบออโต้อย่างนี้ได้ครับผมในส่วนของตัวอายุนะครับอายุแนะนำครับผมรถยนต์คือ 25 ขึ้นไปหรือว่าเราจะไปเลือกข้างล่างตัวนี้ได้นะครับผมก็อาจจะเป็นสัก 35 หรือว่า 30กำลังดีเพื่อนแบบเราต้องคำนวณว่ากลุ่มรถยนต์เนี่ยเขาซื้อรถยนต์เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่กันนะครับผมที่เขาซื้อกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลือกนั่นเองครับผมจะเลือกประมาณสัก 30 ถึงประมาณสัก 50 ปีหรือ 40 เอา 40 ดีกว่าจะได้ไม่แบบอายุมากนะครับเลือกเสร็จนะครับในส่วนของกลุ่มแต่งรถเนี่ยเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ใช่ไหมเราก็ยิงไปหาผู้ชายนะครับส่วนใหญ่นั่นเองครับในส่วนของรวมผู้ที่ตรงตามเกณฑ์นะครับเราก็พิมพ์เลยนะครับผมรถนะครับผมรถยนต์นะครับผมไปเลยเพื่อนยิงไปหานะครับกลุ่มนะครับผมรถยนต์เพื่อนเห็นไหมความสนใจนะครับผมรถหรูรถยนต์นะครับรถคลาสสิกนะครับเราก็สามารถที่จะ เอาเลือกทั้งหมดนี้ได้นะครับผมเห็นไหมรถยนต์นะครับผมยานพาหนะนะครับเลือกในส่วนของตัวแนะนำแบบนี้นะครับต่อมาได้ครับผมรถเก๋งนะครับผมรถอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะกดได้เลยนะครับแต่งรถยานพาหนะนะครับผมรถกระบะรถยนต์อะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเลือกอย่างนี้ได้เลยอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายนั่นเองครับที่ เราจะยิงไปหาเขานะครับเพื่อที่จะไม่ยิงแบบ หว่านเหนะครับเราก็จะเสียเงินค่า ad เยอะนั่นเองครับอันนี้คือยิงให้ตรงกลุ่มเป้าหมายนั่นเองครับหนึ่งคือเรานะครับตั้งค่าในส่วนของตัวชื่อกลุ่มเป้าหมายรถยนต์เกี่ยวกับรถยนต์นะครับผู้ที่แต่งรถยนต์นะครับออกรถยนต์วัยรุ่นเป็นผู้ชายนั่นเองอายุนะครับผมก็อยู่ประมาณสัก 30-40 ปีนะครับเพศชายนะครับส่วนใหญ่รู้จะยิงเป็นทั้งหมดรู้ผู้หญิงก็ได้แล้วแต่นะครับสนใจนะครับผมการแต่งรถยนต์รถปิกอัพนะครับผมรู้ว่าในส่วนของตัวยานยนต์ต่างๆครับผมแล้วเราก็กดสร้างในส่วนของตัวกลุ่มเป้าหมายนะครับสร้างเสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปยิงชุดโฆษณาต่างๆได้นะครับผมต่อไปนั่นเองครับคือหน้านี้แหละเพื่อนๆคือหน้าแคมเปญตัวนี้สามารถที่จะดึงในส่วนของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นรถยนต์ได้นั่นเองครับเราต้องไปดูนะครับสินค้านะครับผมเกี่ยวกับรถยนต์นะครับผมว่าสินค้าตัวไหนนะครับผมที่เรานะครับจะยิง ad นั่นเองครับเกี่ยวกับรถยนต์อะไรเงี้ยที่เราโพสต์ไปแล้วที่เพจนะเป็นเพจของเรานะครับโพสต์ไปเกี่ยวกับตัวสินค้าโลกคอนเทนต์เรียบร้อยใช่ไหมเราก็มาสร้างโฆษณาตัวนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนได้ดูนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขภายหลังได้นั่นเองครับสมมุติเรานะครับจะเปลี่ยนอายุช่วงอายุเราก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนช่วงอายุได้เลยแล้วกดอัปเดตนั่นเองครับกดอัปเดตอย่างนี้ได้เลยนะในส่วนของการ create เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนอีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งคือการกดคำว่าสร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ2กดคำว่ากลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ครับตั้งในส่วนของตัวชื่อกลุ่มเป้าหมายครับเลือกในส่วนของช่วงอายุนะเพื่อนเลือกข้างล่างนี้เลยนะเลือกในส่วนของช่วงอายุให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ชายผู้หญิงนะครับในส่วนของตัวข้างล่างคือเขาสนใจอะไรนะครับเกี่ยวกับโฆษณานี้นะครับเป็นสินค้ารถยนต์นะครับผมเครื่องใช้ภายในบ้านช้อปปิ้งต่างๆเราก็พิมพ์ไปแล้วเราก็สามารถที่จะกดบันทึกได้นะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ามา create ในส่วนของตัวกลุ่มเป้าหมายเพื่อจะเอาไปยิงในส่วนของชุดโฆษณาลวกแคมเปญโฆษณาใหญ่นั่นเองครับเราก็สามารถที่จะดึงจากในส่วนของตัวกลุ่มเป้าหมายที่เราบันทึกไว้ได้เลยมันจะง่ายที่สุดเลยเพื่อนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ตั้งในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนี้นะครับเพื่อนๆต้องไปนั่ง create ทุกครั้งเลยนะครับที่หน้าแคมเปญโฆษณาที่เรากำลังจะ create เพื่อยิงนะครับในส่วนของตัว ad นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ EP ที่2นะครับสำหรับการปูพื้นนะครับการยิง ad บน Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยิง ad เว็บไซต์ต่างๆครับการมีส่วนร่วมเราก็ต้องมีกลุ่มเป้าหมายนะครับและกลุ่มเป้าหมายเราก็ต้องมาเซตแบบนี้เลยนะครับแล้วบันทึกไว้นั่นเองครับกลุ่มเป้าหมายคืออะไรนะครับผมเราต้องรู้ก่อนสินค้าที่เราจะยิง ad นะครับ มันจะได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วมีโอกาสที่เขาจะหยุดดูนะครับโฆษณาของเรา กดคลิกไปที่ลิงก์นะครับเว็บไซต์นะครับในส่วนของสินค้าของเรากดทักเราสั่งซื้อผ่านในส่วนของ inbox ต่างๆ ได้นั่นเองครับ ก็ฝากกันด้วยสำหรับ EP นี้ครับสำหรับ EP ที่3ครับ EP หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการยิงนะครับในส่วนของตัวชุดโฆษณาแบบมีส่วนร่วมนั่นเองครับผมสำหรับคลิปหน้าสำหรับปูพื้นนะครับ basic เลยนะครับจะไม่ใช่ advance นะครับ advance เพื่อนๆต้องไปเสียเงินเรียนต่อๆไปนะครับ จากท่านอื่นหรือว่าอะไรแล้วแต่เลยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับจะเป็นในส่วนของคลิปสอนฟรีแบบปูพื้นทั่วไปนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของชุดโฆษณาบน Facebook นั่นเองครับไม่ว่าจะยิงในส่วนของสินค้าที่เป็นเว็บไซต์ต่างๆ การมีส่วนร่วมนะครับผมก็สามารถที่จะทำวิธีนี้ได้นะครับ แต่สินค้าตัวที่เราจะยิงนะครับผมแล้วแต่เลย ถ้าเกิดเราตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายตรงนะครับผมมันก็สามารถที่จะเรียกในส่วนของตัวยอดขายได้บ้างนะครับผมรู้ว่าจะได้เท่าทุนรู้ว่าจะมีกำไรรู้ว่าจะขาดทุน แล้วแต่คอนเทนต์นะครับที่เรานะครับยิงไปนั่นเองครับผมจะไม่เหมือนกันทุกสินค้านั่นเองครับบางสินค้าขายดี บางสินค้าขายไม่ดีนะครับผมแล้วแต่คอนเทนต์และกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งนั่นเองครับว่ามันตรงมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวกันก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าครับ